โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับไวยากรณ์ part ที่หนึ่งนะครับผมเรามาขึ้นข้อที่สองกันเลย ขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วย verb นะครับผมตามด้วย 게 되다ก็คือกลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว กลายเป็น verb แบบนั้นไปแล้ว ซึ่งมันก็ จะบอกว่าไงดี อันนี้ก็คือ verb แล้วตัด 다ทิ้งแล้วก็ตามด้วย 게 되다ได้เลย คือภาษาไทยเราอาจจะไม่ได้มีแบบลักษณะที่จะต้องพูดแบบนี้ แต่เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ผมจะพยายามแปลให้มัน smooth นะครับผม เราจะได้เข้าใจว่าไวยากรณ์ตัวนี้มันใช้แบบไหน โอเค คุณ A นะครับผม นานาชินึน นานาชีเนี่ยนะ ชาวมิงชีวา กับคุณชาวหมิงทำไม โคฮยางชินกุเยโย อ่ะ เป็นเพื่อน จากบ้านแบบที่บ้านเกิดใช่ไหม คุณนานะกับคุณชาวหมิงเนี่ยเป็นเพื่อนที่บ้านเกิดกันใช่ไหม ก็คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนจีนเนาะ เอ่อ คุณบีเขา เอ้ย คุณเอเขาก็เลยสงสัย เขาก็เลยถาม อ๋อ อ๋อ พวกคุณสองคนเป็นเพื่อนจากบ้านเกิด มาจากบ้านเกิดด้วยกันเหรอ อะไรแบบนี้นะครับผม คุณบีนะครับผมก็เป็นคนตอบนะ อานิโย อ๋อไม่ค่ะ ฮันกุเก วาซอ อ่ะ มาที่เกาหลีก็เลย อัลเกเทสโย ก็เลยกลายมาเป็นรู้จักกัน อ่ะ มันจะประมาณเนี้ย ก็คือ แบบ อ๋อ มาเจอกันที่เกาหลีค่ะ ก็เลยแบบรู้จักกัน ก็ ก็เลยได้รู้กลายเป็น คือมันจะมีความหมายแฝงว่า เอ้ย ก็กลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว อะไรก็แบบ อืม พอเป็น พอมาเจอกันที่เกาหลีก็มารู้จักกันซะแล้ว อะไรแบบเนี้ย ที่เกาหลีกลายเป็น รู้จักกันไปแล้ว อะไรแบบเนี้ย ที่เกาหลี คือผมไม่รู้ผมจะเปรียบเทียบกับ อืม คำไหนของภาษาไทยอ่ะ ผมว่ามันไม่มี <laughs> เรามาดูตัวอย่างมากดีกว่า สำหรับใครที่ เรียนไวยากรณ์จากเล่มนี้แล้วอะ รู้สึกว่ามันไม่พออะ ไปหาเล่มอื่นมาอ่านได้นะ แบบมันจะมีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ไวยากรณ์ก็ยิ่งเราอ่านซ้ำมันก็จะคุ้นเคยมากขึ้นใช่ปะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม ประโยคแรกนะครับผม ฮันกุกโนเรรึน อ่ะ เพลงเกาหลีทำไม โชอาแฮซอ ชอบ ชอบเพลงเกาหลีก็เลยทำไม ก็เลย ฮันกุกอรึน แพอูเกทยอซอโย อ่ะ เพราะว่า อ่า ยังไง อ่า ชอบเพลงเกาหลีก็เลย กลายมาเป็น เรียนภาษาเกาหลีนั่นเองครับผม ประมาณนี้ ก็คือมันจะประมาณว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้ซะแล้ว อะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงเหมือนไวยากรณ์ที่เราบอกเพราะว่าหรือเนื่องจากว่า คือมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเจาะจงเหตุผลซะทีเดียวอ่ะ แต่มันจะเป็น อืมมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าคล้อยตามมากกว่าอ๋อมันมันเกิดอันนี้ คือมันเกิดอันนี้ขึ้นจนกลายมาเป็นแบบนี้ซะแล้วอ่ะจนกลายเป็นแบบนี้แล้วอะไรแบบเนี้ย อืม แต่มันจะไม่ได้แบบ เจาะจง คือไวยากรณ์เกาหลีบางบางทีผมว่ามันใช้ความรู้สึกนะแบบมันมันต้องเข้าถึงมากๆอ่ะ อันนี้โดยส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามันมันยากตรงเข้าถึงนี่แหละ มันมันไม่ได้มีอะไรที่มันสอดคล้องกับภาษาไทย โอเค เรากลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับผม ประโยคที่สองนะครับผม 처음에는 ในตอนแรกนั้น แม้แม้อุ่น음식은 잘 못 먹었는데 อ่ะในตอนแรกนั้น กินไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ อาหารเผ็ดเนี่ย คือในตอนแรกกินอาหารเผ็ดไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่อะนะ แต่ 지금은 잘 먹게 됐어요 อ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย กลายมาเป็นว่า กินได้ดีแล้วนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ก็คืออันเนี้ย อันเนี้ยคือชัดเจนอยู่ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้บอกเหตุผล มันก็คือประมาณว่า เออ แต่ก่อนกินไม่ได้ดี แต่ตอนนี้ก็คือ อยู่ อยู่ก็แบบ เหมือนแบบกลายมาเป็นกินได้ดีซะแล้ว อาจจะกินบ่อย หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกินได้ดี แต่ถ้าเหตุผลอ่ะ อาจจะแบบ ถ้าเราใช้ไวยากรณ์เหตุผลใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบ อ๋อ แต่ก่อนอ่ะ ฉันกินอาหารเผ็ดไม่ ไม่ได้ดีนะ แต่ตอน แต่หลังๆมาเนี้ยคือแบบ ฉันกิน เพื่อนพา พาฉันไปกินส้มตำเผ็ดๆบ่อยมาก ฉันก็เลยแบบ ก็เลยกินเผ็ดได้แล้วอะไรแบบนี้ แต่เนี่ยเขาไม่ได้บอกแบบลักษณะแบบเหตุผลเจาะจงซะทีเดียว แต่ประมาณว่าแต่ก่อนกินไม่ได้ เอ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ แบบไงแบบกินได้ซะงั้นอะไรแบบนี้ กลายมาเป็นกินได้แล้ว อาหารเผ็ดเนี่ย